แต่พอแล้วมันก็รู้สึกว่าเบานะเบาหน้า
เลือดมันเดิน
มันเบาหน้ามันเบาขึ้น
มาหน้า
เออไม่ใช่เบาคือสบายใน
สบายใช่ไหมคะ
ความในความรู้สึกว่าสบาย
อือฮะแล้วเมื่อกี้พี่ใหญ่อาบน้ำเป็นยังไงบ้าง
ก็ได้รับได้รับโอ๊ยมันมันก็มันละเอียดมันมันดีมันนุ่มอ่ะ
อ่ะมันนุ่มแล้วไงอีกคะ
นุ่ม
เรื่องเรื่องของแบบปวดเมื่อยรู้สึกอะไรยังไง อะไรอย่างเงี้ยค่ะเบาตัวไหม
ตัวเบาตัวเบาตัวเบาตัว
เบาตัว
เบาไปเลย
เบาไปเลย
โล่งโล่งไปเลย
เหมือนถ้า ถ้าเปรียบเทียบเหมือนกับเราแบบ ได้นวดไหมเหมือนแบบเวลาที่แบบตึงๆเส้นตึงๆเราก็ได้นวดแล้วมันเบาอะไรอย่างเงี้ยนะ
ก็เหมือนผ่อนคลายโล่งไปเลย
ผ่อนคลายมันโล่งมันเบาเนอะ
โล่ง
สัมผัสได้ถึงถึงครั้งแรกที่ได้ใช้เลยใช่ไหมคะ
ใช่
อืม นี่มามามาเมื่อกี้ทำกัวซาเนอะทำไปแป๊บเดียว นี่ต้องถามคนนี้เลยพี่ตา
ทำแล้วเหรอ
ยัง
ก็ทำให้พี่ใหญ่ไง
อ่าฮะ
อ่ะ
อ๋อ
พี่ใหญ่พี่พี่พี่ตาถ่ายรูปไว้ด้วย
เออ
before after แล้วพี่ตาเนี่ยเป็นหมอทั้งพี่ใหญ่กับพี่ตาเนี่ยเป็นหมอนวดทั้งคู่เลยนะคะพี่พี่ตา ได้ทำกัวซา ให้พี่ใหญ่แล้วสิ่งที่พี่ตาเห็นคืออะไรประทับใจยังไง
ความเปลี่ยนแปลงเนาะคือหน้าหน้าเขาหน้าหน้าหน้าเขาคือจะเรียวขึ้น
อ่า
อ่าฮะจะแบบ จากที่แบบมันเป็นเหลี่ยมอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
อ่าฮะมันก็จะเรียวคือเห็นชัดว่าจะเรียวแล้วตรงตรงใต้ตาที่เวลาอ่ากัวซาอย่างเงี้ยมันจะแบบกึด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 เออซึ่งซึ่งซึ่งคน
ค่ะ อ่า
ที่ที่ได้รับสัมผัสก็จะรู้ว่าเอ้ยทำไมมันเป็นอย่างเงี้ยมันเป็นเม็ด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 อะไรอย่างเงี้ยเออพอรูด
ค่ะค่ะเป็นเหมือนผังผืดใช่ไหมคะ
ใช่พอรูดไปสักสักสองสามครั้งเนี่ย
ค่ะ
เม็ดตรงนั้นมันก็จะจะน้อยลง
อ่า
เออ มันก็จะเหมือนแบบ ความรู้สึกของเราอะมันมันน้อยลงไง
ค่ะ
อ่าเราเรา กัวซาไปได้สัก นะสองสามครั้งเนี่ยจากที่ตอนแรก
ค่ะ
คืออ่าที่เรากดลงไปเนี่ย ถ้าเกิดเป็นเป็นเม็ดเม็ดเนี่ยเราก็ไม่กล้ากดแรงใช่ไหมอ่าเราก็จะลากไปสักสองสามครั้งมันก็จะ
ค่ะ
เหมือนเหมือนเม็ดเม็ดอะมันจะมันจะละลายหายอะเออ
อา
เนี่ย
แล้วอย่างนี้ถ้าเปรียบเทียบกับตัวกัวซานอื่นที่ไม่ใช่กัวซาหยกดำ
อือฮึ
พี่ตาว่ามีความต่างกันไหม
ต่าง
อ่าฮะ
เพราะว่าอ่าธรรมดาพวกพวกหมอเนาะก็จะใช้
ค่ะ
มีไม้กัวซา
ค่ะ
แล้วก็เป็นพลาสติก
ค่ะ
อ๋อที่เคยใช้
ค่ะ
อ่าก็ คือความรู้สึกมันมันไม่ได้เหมือนนี้ไง
อ่าอันนี้คือสัมผัสได้เลยรู้เลยว่า
อ่า ใช่ใช่ใช่
ว่าการเปลี่ยนแปลงคือไอ้ที่พี่บอกว่าไอ้กึดๆน่ะมันค่อยๆ
อืม มันมันเป็นเม็ดอ่าเป็นเม็ดพังผืด
จากใหญ่ อ่าฮะ
มันจะลง
ค่ะ
ตรงตรงคิ้วอ่ะคือตรงเนี้ยมันมันเป็นมันเป็นจุดที่ที่อ่าพังผืดจะเกาะหัวคิ้ว
ค่ะ อ่า อ่า
แล้วก็อ่าใต้ตาคนเราเนี่ยมันเนี่ยมันคือมันสอดเข้าไปได้ไง
ค่ะ
มันเป็นอย่างเงี้ย
และอย่างนี้ถ้า
คือพังผืดก็จะเกาะตรงเนี้ยค่ะมัน
ถ้าถ้าเป็นผังผืดที่เกาะตรงนี้มันก็จะทำให้ ให้การมองเห็นแบบผ้ามัวใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะใช่
แล้วพอเราใช้หยกดำทำกัวซาเนี่ย
อืม
พี่ใหญ่ พี่ใหญ่ก็สัมผัสได้ใช่ไหม
ก็ตาตาจะสว่างอ่ะ
อ๋อ ตาจะสว่างขึ้น
อ่า เนี่ยคืออันเนี้ยคือเพราะธรรมดาเราจะใช้อ่านิ้ว
ค่ะ
เนาะสอดเข้าไป
ค่ะ
แล้วมันจะเป็นเม็ดเม็ด
อ่า
แต่ตรงเนี้ย แทบจะไม่มีแล้วอะ
ค่ะ โอ้ดีจังเลยอ่ะ
ค่ะ
นี่คืออันนี้แค่ครั้งเดียวเนาะ
ข้างข้างข้างล่างข้างบนค่ะข้างล่างข้างบน
แล้วอย่างนี้เราสามารถในฐานะที่เป็นหมอนะคะ คือพี่ตาเป็นหมอนวดนะคะ ทั้งพี่ใหญ่พี่ตาด้วยนะคะ เป็นหมอนวดแผนไทยนะคะ หมอนวดแผนไทย ซึ่งเวลา เวลาที่แบบ
ตรงนี้ที่เริ่มหน้าหนา
เอ่อแม่วดีเมื่อยเมื่อย
แต่ตรงนี้เบา
เมื่อยปวดเมื่อยนะคะ
แทบจะไม่มี
เมื่อก่อนนะ
เรื่องตรงนี้เริ่ม
ก็มาที่นี่แหละนะคะ
ตรงนี้เบา
อ่าผัวนวดข้างบน เมียนวดข้างล่าง เมียข้างล่าง ผัวข้างบนสลับกันไป อย่างนี้นะคะ วันนี้พี่ตาได้มาสัมผัส อ่า กัวซาหยกดำครั้งแรกเลยนะคะ พี่ตาอยากจะบอกอะไรกับคนที่เขายังไม่เคยใช้ ไม่เคยสัมผัสบ้างคะ ในฐานะเป็นหมอเนี่ย
ก็ก็เอ่อ อะไรอะ ก็คือเราเราเราสัมผัสแล้วเราได้ใช้ เอ่อครั้งแรกเนาะ
ค่ะ
เออเราก็เห็นผลแล้วก็ อ่า ได้ได้ อะไรอะ คือคือได้ได้ความรู้สึกของของของคนที่ทำให้อย่างเงี้ย
อ่าฮะ
คือคือมันมัน มันได้เลยไง
ค่ะ มันเห็นผลลัพธ์เลย
เออ ใช่ใช่
ค่ะ พี่ตานึกถึงใครอีกในตอนเนี้ย ถ้าเกิดว่าคุณภาพของหยกดำมันดีขนาดเนี้ย นึกถึงใครไหม เราอยากจะไปทำอะไรให้ใครไหม นึกถึงใครไหม นึกถึงใครอีก
ถ้าถ้า
กลุ่มคนกลุ่มไหน
ถ้าเกิดว่า อ่านึกถึงก็ตอนนี้ก็คืออ่าบำบัดผู้ป่วยอัมพฤกษ์อยู่
อื
คนหนึ่งเนาะ
มค่ะ
ก็ก็อยากเอาไปทำให้เขาดู
อือหือ
เนาะอยากอยากอยากช่วยเหลือให้เขา
อือหือ แข็งแรง
เอ่อได้ดีขึ้นค่ะเพราะว่าอายุก็ไม่เยอะเท่าไหร่
อืม ค่ะเมื่อวานที่เราคุยกันใช่ไหม
อ่า
แค่ห้าสิบต้นๆเองอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ห้าสิบประมาณห้าสิบหก
เออ เป็นผู้หญิงฮะ ผู้หญิงใช่ไหมคะอ๋อ
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่
ค่ะ
เราก็เป็นผู้ใหญ่บ้าน
ห้าสิบ ค่ะ
อืม
แล้วพี่ตาคิดว่าราคากับราคาเนี่ย ราคาต่อชิ้นเนี่ย หลัก หลักพันต้นๆเนี่ย มันแพงไหม ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดผลลัพธ์มันได้แบบเนี้ย
ไม่แพงค่ะ
ไม่แพงเลยเนาะ เรากินอะไรมันมากกว่านี้อีกเนาะ เราจ่ายอะไรมากกว่านี้อีกเนาะ แล้วอายุการใช้งานพี่ตา มันตลอดอะค่ะ ถึงมันจะแตกเราก็เอาสามารถหยิบมาใช้ หยิบมาใช้ได้
อ๋อ
มันไม่หมดอายุการใช้งานนะ หยกดำนะคะ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณพี่ตากับพี่ใหญ่นะคะ ก็ได้มาทดลองนะคะ เราอยู่ที่กาญจนบุรีนะคะ ใครสนใจนะคะ หรือใครที่อยู่ที่เมืองกาญเนาะ อยากรู้ว่าเป็นยังไงสนใจก็เบอร์โทร เดี๋ยวถามพี่ตาได้นะคะ ว่าเป็นจริงเหรอพี่เป็นหน้าม้าหรือเปล่าอ่ะพี่ตาเบอร์โทรอะไรคะ
ศูนย์เก้าเก้า ศูนย์ศูนย์แปด หกแปดเก้าเก้าค่ะ
ค่ะสำหรับคนนี้นะคะไม่เคยโกหกใครค่ะพูดจริงนะคะด่าจริง <laughs> ดีก็บอกว่าดีนะคะไม่บอกไม่ดีก็บอกว่าไม่ดีนะคะก็ขอบคุณพี่ตากับพี่ใหญ่ในเช้าวันนี้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ